วันนี้จะมาสร้างยิมใหม่สระว่ายน้ำใหม่ แล้วก็ที่นั่งกินข้าวเล็กๆน้อยๆสำหรับ ซิมเรานะครับ ตอนนี้มันก็ดูแปลกๆอะนะ ดูแบบเหมือน ค่อยๆ add on ทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ย อยากให้มันดูเป็นสัดเป็นส่วนมากกว่านี้ แล้วก็ตอนนี้เรามีเงินเพิ่มมา 6,400 น่าใช้ไป ก่อนหน้านี้น่าใช้ไป 20,000 30,000 ได้แล้วอะ เอาจริงสระว่ายน้ำก็แพงอยู่นะ ก็เลยใช้เงินเยอะหน่อย โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจาก อันนี้เป็น morning ก่อน เอา grid ออก จริงไม่ค่อยชอบ grid เท่าไหร่ แล้วก็ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาไว้ข้างนอก เพราะเราไม่ได้อยากแบบ ทุบทิ้งทั้งหมดเนาะ เคแพนของเราก็คือไม่ต้องสร้างใหญ่มาก ที่จริงอันนี้ว่าอยากจะเก็บไว้อยู่นะ แต่แบบ แต่คิดว่ามันน่าจะเล็กไป เดี๋ยวลองดูข้างบนก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไง สร้างอันนี้เพิ่ม ชอบนูบตรงนี้มากเลยอะ คือแบบมันดู คือถ้าเราเอาทั้งหมดอะ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีสีส้มๆใช่ปะ ชอบความรู้สึกว่ามัน dimension มันเยอะดีก็เลยแบบ อยากเก็บไว้ จริงชอบตรงที่ หันหน้าเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ มีหน้าต่าง กำลังคิดว่าเราควรที่จะชิดกำแพงไปเลยดีไหม เพราะว่า น่าจะโอเคกว่า เพราะตอนนี้มันจะ ก็ไม่ได้อยู่ดี มันต้องเป็น3อัน จริงตรงนี้ก็ดูเยอะ เยอะๆอย่างไรก็ไม่รู้เนาะ คนที่จะย้ายตรงนี้มาไว้ก่อน แล้วก็ สลับตรงนี้มา ดีไหม ดีแหละ ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ จะย้าย ห้องน้ำไปตรงไหนดี มันดูแปลกๆเนาะ มันดูไม่มีนูคสำหรับห้องน้ำเท่าไหร่อะ แต่ว่า2ที่น่าจะพอ ไม่น่ามีปัญหาอะไรมาก เราไม่ได้อยากใช้เงินเยอะมากมายขนาดนั้นด้วย ที่นั่งตรงนี้สัก2ที่น่าจะกำลังโอเค คือไม่ต้องแบบให้มันเยอะมากอะ เนี่ยนุกตรงนี้กำลังเท่เลยกำลังโอเค แล้วก็ เพิ่มตรงนี้ เพราะว่ายังไงห้องน้ำเราก็จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นเลยคือ อ๋อ เดี๋ยวเราจะย้ายไปไว้ เดี๋ยวเราจะย้ายไปไว้ข้างบนด้วย ก็คือ ตรงนี้จะเป็นนุกสำหรับ ได้ไหม ทำแบบนี้ นี่ก็คิดว่าจะทำเป็นกระจกทั้งหมดเลย เพราะว่า เอ๊ะ พอไหมนะ ถ้าเอานี้มา อ๋อ ไม่พอ มีแค่ ก็โอเคก็ได้อยู่เนาะ ขนาดก็ไม่แย่มาก กำลังโอเค กำลังคิดว่าไอ้ส่วนที่เป็น โยคะควรที่จะมองไว้ข้างล่างหรือว่า อ้าว แล้วอย่างงี้ห้องน้ำก็ใส่ไม่ได้ <laughs> โอ้ยปวดหัว ที่จริงอยากให้มีพื้นที่สำหรับ ทำโยคะ แต่ว่าน่าจะไว้ข้างบนดีกว่าไหม อันนี้มีสีดำปะ นี่เท่าไหร่ 500 106 เพื่อ เดี๋ยวกันนะ เพื่ออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร environment 1 อ๋อ ไม่จำเป็นอ่ะ แต่เสียดายทำไมไม่อัพให้มันดี ตอนนี้กำลังคิดว่าจะเอาห้องน้ำไว้ตรงไหน หรือจะเอาห้องน้ำไว้ตรงนี้ เออ ได้อยู่นะ ห้องน้ำไว้ตรงเนี้ย เข้าได้เลย หรือเอาไว้ตรง section นี้ดีอะ ลองขยับดูก่อน ห้องน้ำตรงนี้น่าจะ make sense สุด คือตอนแรกห้องน้ำมันอยู่หน้าบ้านเลยไง เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย practical เท่าไหร่ อันนี้ก็จะไม่ต้องแบบปรับอะไรมากมาย ต้องดูก่อนว่า เอ้ย สลับได้ไหม ไว้นี่ ได้นี่ไงอยู่ข้างหลังเลย นี่ไง สวยๆ ทางเข้าให้มันดูดีอะแต่ว่าแบ่งเป็น section แค่นี้น่าจะโอเคอยู่นะ ไม่น่ามีปัญหามาก ตอนแรกแบบไม่อยากให้มันเปลือยมาก เพราะรู้สึกว่ามันดูโล่งไปหน่อย แต่กำลังคิดว่าพอกินข้าวเสร็จ คนก็ต้องไปล้างมือ เอ้ย พนักงานของเราก็ต้องแบบ ล้างจานถูกปะ <sighs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยจริงเราทำตรงนี้เป็นอ่างก็ได้เนาะ ได้แหละ ไม่มีปัญหา เงินไม่เยอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ The Creators Cascade น่าสนใจอยู่นะ 250 เอง ส่วนของห้องครัว นี่เป็นสีดำนะปะ มีสีดำไหม มี เอ้ย เหมือนจะมีสี มันก็ไม่เชิงส้มอ่ะ แต่เป็นไม้ อันนี้แล้วกัน ตรงนี้เราจะ closed off ไปเลยดีไหมอ่ะ คิดว่าจะ close off ไปเลยน่าจะดูดีกว่า แบบเนี้ย ดูประหลาดไหม หรือเราย้ายตรงนี้มาไว้ ปวดหัวจัง เราย้ายอันนี้มาไว้อย่างนี้ แล้วก็ทำตรงนี้เป็นสำหรับ employee เท่านั้น สำหรับล้างจาน แบบนุกเล็กๆ เฮ้ย ได้อยู่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ เอาไว้อย่างนี้ ที่จริงอยากทำพื้นตรงนี้แยกเป็นแบบพื้นสีอื่น อู้ ตังค์จะหมดแล้วดูดิ ขนาดปรับไม่เท่าไหร่เองนะ อยากให้เป็นสีส้มอิฐ ไม่มีสีส้มไหนสวยเลย สิ่งนี้ดูใช้ได้แต่เหมือนแบบเป็นสำหรับห้องน้ำโดยเฉพาะ <laughs> มันดูไม่สวยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนบ้านเรา เดี๋ยวทำเป็นพื้นไม้ดีอ่ะ เฮ้ยพื้นไม้ก็ เก๋อยู่นะ ถ้าหมุนจะดูแปลกปะ จะเป็นแบบนี้ เนี่ย section ไว้แบบนี้ แต่มันดูไม่ make sense ตรงไหนหรือป่ะก็คือถ้าเราเอาไว้อย่างเงี้ย แน่นอนว่าแบบบางคนแบบว่า introvert ไงแบบนั่งกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ feel อันนี้ได้เพราะฉะนั้นเอาไว้อย่างงี้ดีกว่า แล้วก็ อันนี้เป็นห้องสำหรับแบบ อันนี้คือสีอะไรอะ นี่คือสีเขียวนี่ใช่ไหม ทำไมมันรู้สึกเหมือนสีเขียวเลย <laughs> สีเขียวปะ เออสีเขียวจริงด้วยอ่ะ ต้องเปลี่ยน แป๊บนึงนะ ตาบอดสีแล้ว อ๋อมันมีแบบทึบแบบใสเออดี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  เป็นแบบนี้ แล้วก็ก๊อปอันนี้มาแล้วก็ใส่ ก็จะเป็นในส่วนของครัว ใส่ได้ครบไหมนะ เอ้ย อะไรอะ ก็ใส่ตรงนี้ โห ไม่ได้ด้วย แล้ว ต้องขยับมาเหรอ ขยับมาก็ไม่น่าพอ นอกจากเอาไว้ตรงนี้อันหนึ่ง ถ้าไว้นี้ น่าจะ work กว่า อยากได้ประตูที่มันแบบไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ ขอคิดก่อน มีประตูอะไรที่มันแบบ โอเค มีที่ไหนที่จะโอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ชอบตรงที่มันเป็นแบบ double อย่างงี้ได้ด้วยอ่ะ เท่าไหร่นะ 200เลยเหรอ แพงอยู่นะ <laughs> ขอลองไว้ก่อนแล้วกัน มันดู proper มันดูมี value อะ ที่ว่าน่าที่สุดน่าจะเป็นอันนี้แหละ อันไหนวะ นี่ ซึ่งก็ไม่ได้แบบ เป๊ะๆ แต่ก็ยังดีกว่า มีสีแบบเท่ากว่านี้ไหม เออ โอเคได้อยู่ นี่ แล้วก็เอาอันนี้ อ๋อ ต้องยุบอันนี้เข้าไปด้วยนี่หว่า โอเค มีสีอื่นไหม เช่นสีเหลือง อยากให้คุมธีมอยู่ น่าจะได้อยู่นะ ทะลุไหม ไม่ทะลุ โอเค ทะลุไหม ทะลุ ทะลุไปด้านนู้นแน่ๆ อันนี้ก็ไว้อย่างงี้ คือขอขยับอันนี้แป๊บนึง เพราะว่า postman ชอบแบบ มีปัญหาว่าแบบส่งจดหมายไม่เคยได้สักทีเลย ไม่รู้เป็นอะไร เอาป้ายไว้ตรงนี้ ต้นไม้ไว้ตรง ส่วนใหญ่ต้นไม้เขาใช้อันนี้กันเนาะ <laughs> เออ เอาอันนี้ออก เซล ไปเลย ต้องคิดเยอะ แล้วก็ใช้อันนี้แทน ไว้ตรงนี้หนึ่ง ต้น ตรงนี้อาจจะใช้ต้นไม้แบบ สูงๆ แต่จริงๆถ้ามีต้นไม้ตรงนี้มันก็จะมองไม่เห็นป้าย แต่จริงควรมีต้นไม้นะ ใช่ไหม ใช่ควรมีแหละ นี่บอกเองเออเอง แล้วก็ copy อันนี้มา เพราะว่าเราต้องใช้ นี่ใหญ่บึ้มๆไปเลย ลืมโยคะไปเลยอะหรือว่าใช้ตรงนี้ได้นะ นอกจากจะทำเป็น section ตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ให้ขึ้นบันได อย่างนี้ออก เสร็จปุ๊บเอาไว้ อันนี้ไปไว้ตรงไหนดีอะเอาไว้นี้ก่อนละกัน ถ้ามันทำเป็น2 section ดีนะ ลองเอาอันนี้มาไว้ก่อน นี้ใช่ไหม แล้วก็เอานี้ออกมา เฮ้ย เออ อย่างเงี้ยได้ ซึ่งนี้น่าจะ work มากกว่า ได้เครื่องหนึ่ง นี่ก็ได้อีก section หนึ่ง อันนี้อยู่ไหน แออัดเวอร์ แออัดยิม อันนี้ จริงอันนี้น่าจะโอเคกว่านะ ดูแบบ อันนี้มีสีอื่นไหมนะ สีนี้มันจะเข้ากันมากกว่า ตอนนี้มีแบบ เดคอร์เล็กๆด้วยอ่ะ อันน่าสนใจอยู่นะ อันนี้แหละ เอาเป็นว่านะ ทำแค่นี้พอ <laughs> แพงมาก ก็อันนี้มา แต่200 oh my god โอเค done got 32 simoleons oh my god that should be it I don't need anything else that should be fine โอเค งั้นไปแค่นี้แหละครับ น่าจะจบละ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีเงินเหลือแล้วด้วย <laughs> เงินเปิดยิมยังไม่มีเลย แต่ว่าเรามีงานประจำอยู่ก็น่าจะช่วยได้อยู่ โอเค ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ ไว้เจอกันครับ